สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันนี่เช่นเคยบรรยากาศแบบนี้ และไปจะเดินวนกระบะทำไมเล่านี่แดดก็ส่องตานี่ <laughs> ล่าสุดเอาตลับเฮ้ยไม่ใช่เรียกตลับเม็ด <laughs> เรียกว่าอะไรนะ อันวัดเอวใส่วัดเอวมาล่าสุดแมวแตกตื่นตกใจกับสายวัดเอวเฮ้ยทำไมมันเลื่อนกลับเข้าไปที่เดิมได้อะเผื่อใครสงสัยว่าทำไมถึงใส่ปลอกคอกันเลียให้แมวว่าทุกวันนี้ต้องแจกแจงไงเพราะว่าคนจะไม่เข้าใจก็คือไปเขาเป็นฝีและฝีแตกใส่ปลอกคอกันเลียเพื่อไม่ให้เขาเลียแผลปลอกคอไปมันล้อตาอ้ายเนาะขอตบไปสักหนึ่งทีเถอะอะน้องไม่รู้หรอกไม่รู้เลย ตัวเองก็ลำบากยังจะหาทางเดินที่มันลำบากมันจะมีใครสรรหาความลำบากให้ตัวเองได้มากขนาดนี้ไหม <laughs> มีแต่เจ้าเสี่ยวไปนี่แหละเอาแล้วแมวฉันอยู่ตรงนู้นมีใครเห็นเจ้าเสี่ยวเออไหมเออยังไงน้าอายน้าอายเห็นไหมมีใครเห็นอายไหมแล้วสู่พากันไปอยู่อะไรตรงนั้นนะน้ำที่ดีคือน้ำร่วมสาบานกับไก่กินเข้าไปอร่อยจังเลยเว้ยเฮ้ยช่วงนี้คือไก่เข้าหน้าร้อนเราก็ต้องหาถ้วยกะละมังคู่ถังหม้อแหกแต่กระปุเพื่อรองน้ำให้แมวกิน เอาสายลุงมาฝากนี่ใครจะว่าฉันฉี่วะเนี่ยไม่ใช่นะฉันฉี่ใส่ยางเนี่ยนี่มันก็ตั้งแต่วันพุธเนาะลงบ้านมาสภาพแมวโอ้โหนอนคือล็อกบ้านไว้ไม่มีทางเข้าไม่ใช่ทางเข้าเข้าบ้านไม่ได้เนาะติดปลอกคอสภาพแมวก็เลยจะนอนแบบนี้ คือตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนประจำของเอออยู่แล้วแต่เจ้าเสี่ยวไปนั่นคือไม่คาดคิดว่าจะมานอนตรงนี้ช่วงนี้อากาศกลางวันค่อนข้างร้อนและอาจจะมีใครเห็นแมวสามตัวไหมเจ้าเสี่ยวฟูก็คือนอนบนกรงเนาะไม่มีที่นอนเหมือนกันแหละเจ้าเสี่ยวไปนอนตรงนี้เจ้าเสี่ยวเออนอนตรงนู้นเจ้าเสี่ยวไออยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะแววตาก็น่าสงสารเหลือเกินพอใส่ปลอกคอแล้วชีวิตเหมือนหมดอรรถรสในการใช้ชีวิตเฮ้ยไก่ลองนี่จะถอดปลอกคอให้เมื่อไหร่ก็คือเช้าวันต่อมาก็ตัดสินใจถอดปลอกคอเลยจริงๆถอดตั้งแต่วันพุธแล้วแต่ว่าไปทำงานเนี่ยก็เลยมาถอดวันนี้ที่ได้เห็นสภาพกรงแบบนี้คือไม่ใช่อะไรนะจะซักผ้าแมวไม่ได้ซักผ้าแมวนานมากแผลแมวแห้งดีมากใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณอาทิตย์กว่าๆและดูแมวทำหน้าที่เหมือนจะมาช่วยกันได้ดีโดยเฉพาะเจ้าเสือเออยืนส่องและเอ้ยเออจะช่วยฉันซักผ้าแน่ๆเลยที่จริงมันก็เป็นผ้าที่แกนอนนะแกช่วยฉันซักหน่อยก็จะดีใจมากๆเลยเฮ้ยใครบอกแกล่ะเหมือนจะกินน้ำใช่ไหม ฉี่เอออีพ่ออีแม่คอยยืนฉี่แบบนี้เอาเข้าไป ข้างในกระถางนี้ปลูกอะไรวะเนี่ยไปแล้วจะบอกให้ถมก็เกรงใจอะไรอยู่ในกระถางก็ไม่รู้คือมาเอาผ้าถึงกับตกใจไม่ต้องเดาให้ยากก็รู้เลยว่าเป็นใครนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวไปเป็นแมวที่ชอบกัดซองแล้วคือหมดทั้ง5ซองเลยคิดว่าเขาน่าจะกินเยอะเกินไปอ้วกทั้งอาหารเม็ดและอาหารเปียกขนมเปียกอันนี้ออกมาเต็มเลยสุดท้ายก็คืออ้วกทั้งวันเมื่อวานนี้พอตอนเย็นก็ดูว่าก็ยังอ้วกอีกก็เลยต้องปรับอาหารในช่วงค่ำเนาะเป็นอาหารเปียกแทนเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องระบบย่อยไม่ต้องทำงานยากนี่แหละแมวขโมยกินสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเกือบจะประสบภัยรอบที่สองผ่านมายังไม่ถึงเดือนนะจะประสบภัยอีกแล้วแมวฉันเจ้าสิไอมาห้ายายขอกินกับยายยายไม่มีอะไรให้กินนะทั้งตัวยายมีเงินอยู่20 บาทไม่ได้กินก็นั่งเฝ้ายายซะเลยจะได้ไม่ต้องลุกไปไหนเอ้าแล้วตัดภาพมาที่ช่องตัวนี้ จังหวะตบดังมากกระโหลกแตกแล้วมั้งไป ถอดปลอกคอเลยทรงพลังมากเลยพ่อหนุ่มนี่ทรงพลังไม่พอมาทรงพลังในกรงด้วยมันอัดอั้นตันใจมานานฉันอดมานานแล้วเธอจะโหลดจังหวะนี้ไอ้บอกใจเย็นๆก่อนนี่ตบหัวเขาละไอ้เธอบอกให้เขาใจเย็นแต่เธอตบหัวเขาห่างจะบัดนอกกรง <laughs> เอาตีกันอย่าตีกันทุกคนใจเย็นๆไม่ห่วงเลยเลยห่วงหัวไปยังอยู่ดีจริงๆใช่ปะลาไปกับพลังงานบวกของแมวนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ bye bye